สวัสดีนะคะ พบกับครอบครัวของคุณยายน้ำผึ้งตอนเย็นนะคะยายน้ำผึ้ง family ตอนเย็นนะคะ วันนี้อากาศยามเย็นๆนะคะ น้องปุ๋ยนะคะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีคุณแม่ๆทุกท่านก่อนนะคะ สวัสดีคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พ่อควานก็ได้ขัดตัวให้คุณยายทุกๆเชือกนะคะ ได้เลี่ยมเชี่ยมนะคะ วันนี้เพราะว่าก็มีเวลามาตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วนะคะ ก็ขัดทีละตัวนะคะ น้องปุ๋ยคะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีคุณแม่ๆก่อนแล้ว สวัสดีค่ะก่อน
อีกครั้งครับผม
สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านก่อนนะคะ
สวัสดีครับ ขาขาตอนใส่บริขา
ค่ะ
ขาครับขาครับ
ค่ะสวัสดียามเย็นนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ พบกับยายน้ำผึ้ง family นะคะ วันนี้ก็ คุณยายก็ได้ขัดตัวนะคะ อย่างสะอาดสะอาดนะคะพ่อควานก็ค่อยๆขัดตัวไปทีละเชือกนะคะ น้องปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะ ก็ น้องปุ๋ยก็นอนอยู่ตรงนี้นะคะ คุณแม่ๆจ๋าเพราะว่าน้องปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ย้ายไปที่อื่นนะคะ เพราะว่า ช้างวัยรุ่นนะคะ บางทีพ่อควานคนเดียวนะคะ ก็ ไม่ทันนะคะ ก็ปลูกไว้ตรงนี้นะคะ ก็เวลาไปอาบน้ำก็ จะพามาตรงนี้นะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆก็ได้เดินออกกำลังกายมาถึงตรงนี้นะคะ น้องปุ๋ยบางทีก็กว่าจะได้เดินลงไปข้างล่างเหมือนยายๆนะคะยายๆก็พาไปง่ายนะคะ ถ้าควานครบนะคะ ก็จะได้พาไป หลายๆเชือกพร้อมกันได้นะคะ แต่ว่าควานเราคนเดียวนะคะ ก็ พาไปทีละเชือกนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ คุณยายทั้งสามคุณยายนะคะ วันนี้พ่อควานก็ขัดตัวให้คุณยายซาเลียมเชี่ยมเลยนะคะ วันนี้ มายืนกินหญ้าอย่างสบายใจเลยนะคะ คุณยายจินตลากับคุณยายน้ำผึ้งนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้เราก็จะผูกคุณยายสี่เชือกไว้ใกล้ๆกันนะคะ คุณยายสายทอง รอบสุดท้ายนะคะ ยังไม่ได้ขัดตัวนะคะ ยังมีแต่ขี้โคลนเต็มตัวเลยนะคะ เมื่อวานก็ ฝนตกนะคะ ตั้งแต่บ่าย 3นะคะ ก็ตก 70-80% นะคะ ถึงกลางคืนนะคะ เดี๋ยวพ่อควานก็กำลังจะเอาคุณยายไปขัดตัวนะคะ เพราะว่าเชือกอื่นๆนะคะ คุณยายพุ่มพวงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นคุณยายพุ่มพวงนะคะ เจ๊พวงของเรานะคะ ขัดตัวซะเลี่ยมเลยนะคะ วันนี้ ปกติจะมีแต่ขี้โคลนนะคะ ก็มีเวลานะคะ ก็ต้องกราบขอบคุณคุณแม่มาริสามากๆเลยนะคะ ที่เมตตาคุณยายๆนะคะ ให้ได้พักผ่อนตั้งแต่เช้ามานะคะ ท่านก็เมตตานะคะ ที่ หยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณยายๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็น คุณยายพุ่มพวงของเรานะคะ นักวิ่งมาราธอน ของครอบครัวยายน้ำผึ้งนะคะ วิ่งเก่งมากๆนะคะ วิ่งเร็วมากนะคะ ก็ยังแข็งแรงนะคะ คุณยายพุ่มพวง เป็นช้างที่เดินเร็วนะคะ ช้างเร็ว คล่องแคล่วว่องไวนะคะ แต่ก่อนควานเลี้ยงก็ เอาไปผูกกับ ให้กินต้นไผ่นะคะก็ทำให้เสียบตา ก็รักษาไม่ทันนะคะ ฝั่งขวานะคะเพราะว่าเขาจะเสียวตานะคะเขาถึงหันไปหันมานะคะ เขาจะคุ้นกับเพื่อนๆมากๆนะคะยายน้ำผึ้งไม่ค่อยทำอะไรนะคะเพราะว่าอยู่กับเพื่อนตัวไหนก็ไม่ทำเพื่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นคุณยายสายทองของเรานะคะชอบกัดหางเพื่อนนะคะอยู่ใกล้ไม่ได้นะคะ วันนี้พ่อควานก็ ขัดตัวให้สะดำเลยนะคะ จะได้สะอาดสะอ้านมั่งนะคะคุณยายก็จะได้โล่งนะคะได้ขัดตัวนะคะ ก็มานอนตรงนี้นะคะแล้วก็เอาดินทำเป็นเนินๆให้คุณยายได้นอนพิงนะคะ ทุกๆเชือกก็ทำอย่างนี้ทุกเชือกนะคะทางนี้ก็จะเป็นที่นอนของคุณยายสายทองนะคะตอนนี้คุณยายยังอาบน้ำไม่เสร็จนะคะเพราะว่าอาบหลังเพื่อนนะคะเพราะว่าช้าง5เชือกนะคะก็กว่าจะอาบเสร็จขัดตัวเสร็จนะคะ คุณยายน้ำผึ้งจ๋า สวัสดีคุณแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะคุณยายสวัสดีนะคะ คุณยายก็สวัสดีไม่เป็นนะคะ ครอบครัวของยายน้ำผึ้งมี5เชือกนะคะ มียายน้ำผึ้งนะคะ อายุ50กว่าแล้วนะคะวันนี้ก็ได้ยืนกินหญ้าได้พักผ่อนอย่างสบายใจนะคะวันนี้ ก็มารับชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะกับครอบครัวของ ยายน้ำผึ้งนะคะ ทางนี้ก็เป็นป่านะคะถ้าว่า เรา มาผูกตรงนี้ก็ถ้าว่าผูกอยู่ไกลกันก็คุณยายก็จะร้องหากันนะคะเพราะว่าติดกันผูกไว้ติดกัน 3-4 เชือกนะคะถ้าเอาไปไกลเกินก็ไม่ได้นะคะก็ผูก อยู่ได้ขนาดนี้นะคะ คุณยายจินตลาค่ะ คุณยายก็ขัดตัวเสร็จแล้วนะคะอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะสี่เชือกอาบน้ำเสร็จก่อนนะคะเพราะว่ารอให้คุณยายสายทอง ขัดที่หลังเขานะคะ วันนี้ให้คุณยายน้ำผึ้งก่อนเลยนะคะเพราะว่าเสียสละร่มไม้ให้เพื่อนๆอยู่นะคะ ก็ได้ขัดตัวอาบน้ำมากินหญ้าหลายรอบแล้วนะคะ คุณยายก็ได้พักผ่อนเร็วนะคะ ก็ต้องกราบขอบคุณคุณแม่มาริสามากๆเลยนะคะที่เมตตากับครอบครัวของยายน้ำผึ้ง family นะคะก็ขอให้ท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะคุณแม่แม่ นะคะคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ ที่มีเมตตานะคะก็กราบขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เมตตาต่อครอบครัวของยายน้ำผึ้งคุณแม่ใจบุญคุณแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ ก็เอ่ยชื่อนามของท่านบางทีแม่ควานก็จำชื่อไม่ได้หมดทุกท่านนะคะ ต้องกราบขอบคุณคุณแม่สะพานบุญทุกท่านเลยนะคะคุณแม่แม่ FC นะคะทุกท่านนะคะคุณพ่อ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเมตตาครอบครัวของคุณยายน้ำผึ้ง family นะคะ ก็ต้องกราบขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ คุณยายสายทอง ยังขัดตัวไม่เสร็จนะคะ เห็นเพื่อนขึ้นมาแล้วก็ ขัดตัวได้แป๊บเดียวก็จะดื้อมาแล้วนะคะ ล้างตัวก่อนนะคะคุณยายจ๋า ล้างตัวให้เสร็จก่อนนะคะ <laughs> อยากขึ้นไปหาเพื่อนแล้ว คุณยายตัวเล็กของเรานะคะคุณยายสายทอง ล้างตัวก่อนนะคะจะได้ไม่มีเหานะคะ ค่ะ ก็ รีบจะขึ้นไปหาคุณยายทั้ง สามเชือกรออยู่แล้วนะคะจะได้ไปกินหญ้านะคะคุณยายของเราเห็นเพื่อนกินหญ้าก็ ยังอาบน้ำขัดตัวยังไม่เสร็จก็จะรีบขึ้นไปนะคะพ่อควานก็รีบอาบให้นะคะ อาบน้ำก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ค่อยได้ขัดตัวนะคะช้างก็มีเหาได้นะคะก็วันนั้นก็คุณหมอจากสุรินทร์ก็มาฉีดให้ค่าเหานะคะ แต่ว่าช้างก็ไม่ค่อยได้ขัดตัวอยู่กับที่มานานนะคะตั้งแต่โควิดเข้ามาก็ ไม่ค่อยได้ขัดเท่าไหร่นะคะก็วันนี้มีเวลานะคะเราก็ขัดตัวให้คุณยายได้เดินเล่นทุกๆเชือกนะคะวันนี้ก็สบายใจนะคะคุณยายก็ไม่เครียดนะคะ <laughs> ไปแล้ว เดินไปหาย่า น้องปุ๋ยก็แยกอยู่นะคะเพราะว่าน้องปุ๋ยเป็นช้างวัยรุ่นนะคะก็ไม่กล้าผูกใกล้คุณยายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าหลุดมาก็ทำคุณยายได้นะคะก็แยกไว้อีกโซนหนึ่งฝั่งนี้นะคะ ก็ให้คุณยาย ทั้งสี่เชือกนะคะได้อยู่ติดๆกันฝั่งนี้นะคะ คุณยายสายทองก็อยู่ตรงนี้นะคะเมื่อวานฝนตกก็อาจจะยังเปียกนะคะเพราะว่า ตกแรงนะคะ คุณยายก็ ยืนกินหญ้าอย่างสบายใจเลยนะคะ วันนี้ก็อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักนะคะก็ อากาศเย็นๆนะคะคุณยายก็จะไม่ค่อยร้อนนะคะเพราะว่า ตอนกลางวันก็ ครึ้มๆมาก็ จะตกไม่ตกนะคะวันนี้ก็อากาศแจ่มใสแล้วนะคะตอนเย็น คุณยายจ๋า คุณยายน้ำผึ้ง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีคุณแม่แม่เร็ว ครอบครัวของยายน้ำผึ้งก็มี5เชือกนะคะ ทางนี้ก็เป็นคุณยายจินตลานะคะ ก็คุณยายก็อายุ50กว่าแล้วนะคะมีน้องปุ๋ยนะคะที่อายุ28ปีนะคะ คุณยายสายทองก็50กว่าแล้วนะคะ ก็มีคุณยายพุ่มพวงนะคะเจ๊พวงของเรานะคะ อายุ45ปีนะคะ คุณยายสายทองจ๋าวิ่งลงข้างล่างไปแล้วนะคะเพราะควานวิ่งตามไปแล้วเพราะว่าอยากไปกินหญ้าข้างทางข้างล่างนะคะ เมื่อกี้จะขึ้นมาหาคุณยายสามเชือกทีนี้วิ่งลงไปข้างล่างแล้วนะคะ อยากไปกินหญ้าข้างทางนะคะเพราะว่าวันก่อนนู้นก็เคยพา คุณยายสายทองลงไปนะคะก็ติดใจหญ้าข้างทางนะคะกินเป็นชั่วโมงเลยนะคะ เอาคุณยายจ๋าคุณยายสายทองวิ่งลงมาข้างล่างนะคะที่ไหนได้ลงมากินหญ้าข้างทางนะคะเพราะว่า พ่อควานก็เคยพาลงมาข้างล่างบ่อยนะคะก็ ล้างตัวเสร็จวิ่งลงมาเลยนะคะเมื่อกี้ พ่อควานวิ่งตามหลัง มากินหญ้าอยู่ข้างทางนะคะเพราะว่าหญ้าธรรมชาตินะคะช้างก็ชอบนะคะเดินกินไปเรื่อยๆนะคะ
ในภาษามวยกันนะ เราไป
ข้างล่างนี้ก็จะเป็นบ้านคุณแม่นะคะบ้านคุณแม่ นะคะบ้านคุณยายนะคะ
นี่วิจาส่งมือ กินยาริมทางบ้านตานะครับ
เป็นหญ้าขึ้นธรรมชาตินะคะกินดีมากๆเลยนะคะเพราะว่า กินหญ้าเนเปียทุกวันก็อาจจะเบื่อนะคะก็เห็นหญ้าขึ้นเป็นหญ้าขึ้นธรรมชาติแบบหญ้าวัวนะคะก็จะ กินอร่อยนะคะ
แต่ฟองนัว
นานๆคุณยายจะได้มาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะคุณยายสายทอง ได้ลงมา2 วันติดๆกันก็ติดใจนะคะพออาบน้ำเสร็จ วิ่งลงมาเลยนะคะเมื่อกี้
อ้าว
อาบน้ำแทบไม่ทันเลยนะคะวิ่งลงมาที่เก่า
แล้วใช้ไปท่านเนี่ยสองกันอยู่เนี่ย
ที่มากิน เคยมากินหญ้าข้างทางนะคะ เพราะว่าคุณยายสายทองจะไม่ค่อยกลัวอะไรนะคะมาเชือกเดียวก็
ไอ้ปะ น้ำมันไง
มาได้นะคะ
น้ำมันไงท่านล้างเลย
ไปได้ทุกที่นะคะไม่ค่อยตื่นสนามเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยตื่นสถานที่เท่าไหร่นะคะ
ไอ้ท่านเป็นกระทงนะ แต่มันเหลือ
ไม่เหมือนน้องปุ๋ยนะคะน้องปุ๋ยขี่ยากนะคะ ก็กว่าน้องปุ๋ยจะได้มาแต่ละทีนะคะก็นานนะคะก็พาแค่อยู่ข้างบนนะคะ มาคนเดียวก็ไม่อยากมานะคะน้องปุ๋ยของเรา ส่วนคุณยายสายทองนี้ ไม่ค่อยกลัวอะไรนะคะไปได้ทุกที่
ฮะ หมอ
ฮะ
ไอ้รอดแล้วรอดที่กัน แล้วก็กล้องนี่แหละ ที่เขาโก้เชี่ยเลย
โอ้ กินหญ้าดีมากเลยค่ะคุณแม่จ๋า คุณยายชอบกินหญ้านะคะคุณยายก็
เอามา
คลายเครียดนะคะได้เดินลงมากินหญ้านะคะก็ อย่างสบายใจนะคะเพราะว่าอยู่กับที่นานๆก็จะเครียดได้นะคะช้างก็อยากกินเดินกินหญ้าธรรมชาตินะคะ
อยู่ใน ใช้เชือกสั้นแล้วอ่อน มามา มามา มามามาเขาว่ากีตาร์ก่อนครับแป๊บนึง เดี๋ยวยานี่มุม มา มาเช้า เชิญครับ จากเคลียร์กันมาเลย ฮะ เล่นไหม พูดแล้วตั้ง
ค่ะวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณคุณแม่ มาริสามากๆนะคะที่เมตตาคุณยายนะคะ เมตตากับครอบครัวของยายน้ำผึ้งนะคะให้ยายได้มีเวลานะคะพักผ่อนนะคะก็ต้องกราบขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะก็ขอให้ท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะคุณแม่มาริสา
ก็จะ ลุกเราเนาะ ไม่ ลุกละ ว่าเลยว่ะ
ที่เมตตาคุณยายนะคะก็ขอให้ท่านมีแต่
อ้าว
โชคลาภเข้ามานะคะไปทุกที่แห่งหนใดนะคะก็
ครับจริงไหม
ให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองท่านนะคะ แค่นี้คุณยายก็ดีใจแล้วนะคะที่คุณแม่เมตตาขนาดนี้นะคะ
เราต้องมุงนะครับ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะ
เราต้องมุง
<laughs> คุณยายสายทองวิ่งเร็วมากเลยนะ อยากลงไปข้างล่างอีกแล้ว <laughs> ไปก่อนพ่อควานอีกนะคะ
อ้าวนี่ความอร่อยครับ
ติดใจหญ้าข้างทางนะคะ คุณยายของเรา
หญ้าอร่อยครับผม เป็นแบบหญ้าวัวนะครับ
ชอบกินหญ้าข้างทางมากๆน่าจะเป็นหญ้าธรรมชาตินะคะช้างก็จะชอบนะคะ
เอา เจออะไรคุยได้ เอา
โอ้โห กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ คุณยายจ๋าจะวิ่งหนีนะคะเพราะควานไปแป๊บหนึ่งนะคะ
ถอยถอย ลองพลูจ้าพลูเด้อ
หอม หอมต้นอะไร
มา
สาวใหญ่เลยนะคะ
เบนมาเบนมามามา come on come on yes มาโอเค come on อย่าเลย
คุณยายฟังภาษาอังกฤษออกด้วยนะคะ <laughs> คุณยายของเรานี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ทำไมเดิมทัวร์เกาะสมุยเดทัวร์ฝรั่ง
เพราะว่าแต่ก่อน เรารับทัวร์ฝรั่งนะคะเพราะว่าคุณยายก็เราเป็นช้างแท็กซี่นะคะขนแท็กซี่มานะคะพอเวลาเราพูดภาษาอังกฤษกับเขาเรียกเข้ามาเขาก็มานะคะก็น่าจะจำได้นะคะคุณยายก็ยังจำได้นะคะ
แล้วก็กดบางคำ
กินดีมากๆเลยนะคะหญ้าธรรมชาตินะคะเพราะว่าถ้าทุกวันได้ เดินลงมากินอย่างนี้ทุกวันนะคะคุณยายทุกเชือกก็จะได้สบายใจนะคะเพราะว่าจะได้ไม่เครียดนะคะคุณยายสายทองติดใจวันก่อนนู้นก็พาลงมากับคุณยาย
น้อย
เจ๊พวงของเรานะคะ พออาบน้ำยังไม่เสร็จนะคะวิ่งลงมาก่อนพ่อควานเลยนะคะแต่ว่าไม่ไปไหนนะคะมาถึงยาก็อยู่นะคะ คุณยายสายทองจะไม่ค่อยกลัวนะคะก็ วิ่งลงมาเลยนะคะแต่เชือกอื่นๆก็ถ้า พ่อควานไม่พาลงมาก็ไม่มานะคะคุณยายสายทองของเราก็ วิ่งลงมาเร็วมากนะคะจำสถานที่ที่เคยกินได้นะคะ สัญชาตญาณของช้างนะคะ ค่ะวันนี้ก็ต้อง กราบขอบคุณคุณแม่ มาริสามากๆนะคะวันนี้ก็ขอให้ท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะที่เมตตาคุณยายๆของเรานะคะครอบครัวของยายน้ำผึ้งก็ต้องกราบขอบคุณท่านนะคะ ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสวัสดีนะคะ